วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแปลงผักเพื่อนๆ อันนี้เห็นไหมคะ ผักไม่โตอยู่ใกล้ต้นมะม่วง ต้นไม้ใหญ่ ก็เลยไม่โต ผักไม่โตค่ะ แปลงนี้เราจะเปลี่ยนปลูก กุยช่ายแทนเนาะเพื่อนๆ น่าจะ รากต้นไม้ใหญ่เนาะมีผลต่อพืชผักเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็นขึ้นช่าย ไม่เป็นไรค่ะปลูกใกล้ๆต้นไม้ใหญ่ได้ ผักไม่โตก็ปรับเปลี่ยนไปเนาะเพื่อนๆ ดินร่วนแล้วนะคะ ใช้ปุ๋ยหมักมาหลายปี ดินร่วนแล้ว ต้องปรับเปลี่ยนค่ะเพื่อนๆ จริงๆที่แถวนี้ก็ปลูกได้ทั้งหมดนั่นแหละค่ะ แต่ว่าน้ำเราไม่พอเราก็จำเป็นต้อง ปลูกหมุนเวียนเอาเนาะเพื่อนๆเนาะ ถ้าดินร่วนก็จะทำง่ายอย่างนี้แหละค่ะ ทำง่าย ปกติโอ้โหเหนียวมากดิน เหนียวจริงๆดินแถวนี้ เวลาหน้าแล้งนี่ขุดไม่ค่อยจะเข้าแต่ถ้าทำได้ร่วนอย่างนี้แล้วก็สบายแล้วค่ะ บำรุงดินก่อนเนาะ ทำเกษตรก็ดินกับน้ำนี่แหละสำคัญที่สุดค่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปเอาขึ้นช่ายกันกุ้ยช่ายกุ้ยช่ายพูดผิด เนี่ยเห็นไหมคะเขาจะแตกตามแง่งออกมา แข็งนี่ก็ไม่ได้ดูแลเท่าไหร่ค่ะแต่ว่า ปลูกง่ายเนาะเพื่อนๆเราก็จะแบ่งไปอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็แตกออกมาอีกค่ะ เนี่ย แบ่งออกไป ก้อนไหนที่มันใหญ่เราก็แบ่งออก นี่ ปลูกกันเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ รากเขาไม่ได้หยั่งลึกนะคะ รากเขาอยู่ประมาณนี้ขยายตามหน้าดิน งั้นอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่คงไม่มีปัญหาเนาะเพื่อนๆว่าไหม ปลูกไปเลยค่ะ เอา ไกลไปปะ นี่ ออกก็ได้เด็ดออกก็ได้ เว้นระยะห่างหน่อย จะได้พรวนดินเนาะ รดน้ำทุกวันก็โอเคเนาะเพื่อนๆปลูกง่ายขึ้นช่าย ไม่ยาก กุยช่ายพูดผิดอีกแล้ว <laughs> ไม่รู้จะผิดไปถึงไหน <laughs> พูดไม่ถูก กุยช่ายกุยช่ายสับสนกับขึ้นช่าย กุยช่ายขึ้นช่ายใกล้เคียงกันเนาะเพื่อนๆเนาะ เสร็จแล้วเพื่อนๆ ปลูกแป๊บเดียว ปลูกไม่นานค่ะ เดี๋ยวไปเอาปุ๋ยหมักที่นามาใส่เนาะ ปุ๋ยหมักหมดค่ะอยู่ที่นาไม่ได้เอามา เดี๋ยวค่อยบำรุงเขา โอเคค่ะเพื่อนๆคลิปนี้พามาปลูกกุยช่ายเนาะคลิปหน้าก็เจอกันนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ